เอ๊ะแม่นแล้ว ฮอดเวลาสำคัญที่เฮากำลังจะประกาศนางสาวกินดื่มแล้วว่าแม่นไผจะได้รับรางวัล
อ่ะจิกจิกอ่ะอย่างไรในสู่เนี่ยพี่บ่าว
ผู้ที่ตกรอบคนทำอิฐนางเยอะบ้านโคกไต
อาละสุกูหากระยางออกมาแป๊บเดียว เจ้ากับใจพี่บ่าว
และผู้ต่อไปที่จะได้กลับไปห้านกินดื่มของประเทศตัวเอง นางบุญมือบ้านหนองเทียดฟงขอแสดงความยินดี
อ่านซื้อบ้านกูไปจะสั่งให้ ขอบใจ ไปก็ได้ซื้อบ้าน ไม่ได้สมัยห้ามึง
ตบแถวมั้ย อย่าฟาดตีกันซื้อ
ไอ้เหลือแต่เฮาสองคนบ่นะใดคือสิแม่นติบ่ อาเดมือมา กองก้อยกองก้อย คือเลียศพคักตัวเอง
กูถือมงกุฎมาปวดขาเลยช่วยแน่
มันสัวไผ่สิได้สู่สัวไผ่
มึงว่าไผงาม กูว่าไอ้สุดแดงได้นางโปรดจากบ้านดงหมากเล็บแมว
นั่นได้ข่อยบ่ข่อยได้บ่
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลนางสาวกินดื่มในปีนี้
ฟ้าไอ้ขอบใจผู้บ่าว ได้สุด เอ๊ะ เอ๊ะ
อยู่ดีๆอยู่ดีๆเออเอาหัวมา
งามให้แล้วนะข่อยนะ แม่นบ่เอ่ยจะว่าข่อยงามบ่
เออเออหัวมาเอาหัวมาเออ
มงลงหัวละ
เอาหัวอยู่ดีๆอยู่ดีๆเออ
เออเออโอเคเออเออเออปักหัวเอ้ยปักหัวข่อยเออ
อยู่ดีๆนี่ฮะมึง สุเน่งไหลปอบ
เออเออ